สวัสดีค่ะ พิมพ์ SWEAT สิบหก ค่ะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาแนะนำภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่อง The Last ten Years สุดท้ายและตลอดไปค่ะ ค่ะสำหรับพิมพ์แล้วนะคะ พอได้ยินว่าทางสหมงคลเนี่ยจะนำภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามานะคะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพิมพ์อะชอบนักแสดงนำทั้งสองท่านอยู่แล้วค่ะ ก็คือคุณนานะ โคมัตสึค่ะ แล้วก็คุณซากากุจิเทนทาโร่ค่ะ รู้สึกแบบโห คือมันเป็นการที่เหมือนแบบนักแสดงนำที่เราชอบสองคนนะคะมาแสดงร่วมกันแล้วแบบอื้อหือเป็นความรักที่แบบสิบปีเท่านั้นนะเพราะว่านางเอกอะป่วยไม่สบายใช่ไหมคะจะอยู่ได้อีกแค่สิบปีคืออยากรู้มากเลยว่าหลังจากนั้นอะพอทั้งสองคนเขาเจอกันแล้วอะความรักที่แบบเหลือเวลาอีกแค่สิบปีอะจะแบบจะเศร้าจะเหงาจะขนาดไหนคะพิมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาดูภาพยนตร์เรื่อง The Last ten Years สุดท้ายและตลอดไปค่ะรับรองว่าใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ญี่ปุ่นแล้วก็คิดถึงภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะคะจะต้องชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่เศร้า มากๆแน่ๆเลยแต่ว่าปอรอไปก่อนนะคะทุกคนจะต้องพกกระดาษทิชชู่กันเข้ามาในโรงด้วยนะคะอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ
心臓があれば僕は君の手を掴んでこの胸の
とりあえずやれることからやってみようかなって。
私も頑張るからさ。
中にさらえるだろう。今や人類はこの地球を飛び出し火星を目指す。なのに僕はにじゅっセンチ先の。